สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมาแนะนำ PowerPoint ช่วยสอนการหารนะคะ ทศนิยมด้วยจำนวนนับของชั้นป.5 ในรูปแบบที่ตัวตั้งไม่มีจุดนะคะ แล้วก็ตัวหารก็ไม่มีจุดเนาะ แต่เวลาตั้งหารไปแล้วแสดงวิธีทำก็จะมีจุดโผล่ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ข้อนี้เลยนะคะ วิธีการสอนของแอดมินก็จะเหมือนเดิมนะคะ เรียนไปถามไปนะคะ คลิกไป เจอการหารเอาไป ตั้งหาร ตั้งยังไงลูก มาก่อนอยู่ข้างใน มาทีหลังอยู่ข้างนอก ทำไม 12 ต้องอยู่ข้างในคะ ก็เพราะว่า 12 มาก่อนเนาะ 8 อยู่ข้างนอก หลังจากนั้นก็ใช้สูตรคูณแม่ 8 มาช่วยในการหาคำตอบข้อนี้นะคะ แอดมินขออนุญาตเปิดสูตรคูณเลยนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันท่องหรือช่วยกันคิดก็ได้ หรือถามทีละคนก็ได้ตรงสูตรคูณตรงนี้ แล้วก็เริ่มขั้นตอนการหาร เริ่มยังไงลูก นักเรียนก็จะบอกว่าเอา 8 ไปหาร 1 ก่อนค่ะ 8 หาร 1 ไม่ได้ เพราะในสูตรคูณไม่มีเนาะ เราก็จะใส่ 0 หลังจากนั้นเราก็จะเอา 8 ไปหาร 12 มาดูสูตรคูณ ก็คือ 818 ที่มันใกล้เคียงที่สุดได้มาแล้วก็ใส่เลย ใส่ 1 ข้างบนใส่ 8 ข้างล่าง ลบกัน เหลือ 4 แล้วก็จะถามนักเรียนต่อว่า อ้าว แล้วทำยังไงต่อล่ะลูก มันไม่มีอะไรให้ดึงเนี่ย มันเหลือ 4 เนี่ย แล้วจะทำยังไงต่อ นักเรียนส่วนมากจะตอบว่าให้เติม 0 นะ ถ้าเติม 0 แอดมินก็จะถามนักเรียนว่า แล้วถ้าเติม 0 ไปแล้ว จาก 12 กลายเป็นอะไร กลายเป็น 120 ค่ะ ดังนั้นเราจะเติม 0 ไปเลยไม่ได้ เพราะว่าค่ามันเปลี่ยน ทำยังไงมันถึงจะไม่เปลี่ยนลูกเนี่ย ก็จะมีคนบางคนที่จะเป็นตัวแทนของเพื่อนในห้องบอกมาว่า ใส่จุดก่อนค่ะ เนี่ยเติมจุดตรงนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยเติม 0 นะ แล้วก็ดึง 0 สีฟ้าลงมา เริ่มขั้นตอนการหาร เอา 8 มาหาร 40 นะ 8 อะไรได้ 40 8 5 40 ใส่จุดก่อน แล้วค่อยใส่ 5 แล้วก็ 40 ข้างล่าง ลบกัน เหลือ 0 ขีด 2 เส้นนะ ถ้าเหลือ 0 แสดงว่าไม่มีเศษแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเติม 0 แล้วดึงลงมาแล้วนะคะ จากความรู้ชั่วโมงก่อนของนักเรียนก็คือถ้ามันหารแล้วยังเหลือเศษก็คือเติม 0 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงลงมาเนาะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือตอบเราก็จะถามนักเรียนว่าเราจะตอบอะไรตรงนี้คะ จากที่เราทำมาข้างหมดเราเอาตรงไหนมาตอบนะ นักเรียนก็จะบอกว่าคำตอบจะอยู่ข้างบนตรงนี้นั่นก็คือ 01.5 เวลาตอบก็คือไม่เอา 0 ข้างหน้ามา เพราะว่า 0 ตัวเนี้ยไม่ว่าจะเขียนหรือเอาออกนะ ค่ามันคือเท่าเดิมนะคะ เสร็จแล้ว1ข้อ ในโจทย์นี้ก็จะมีใน PowerPoint ช่วยสอนไฟล์นี้ก็จะมีโจทย์ให้อยู่ทั้งหมด 25 ข้อให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ตั้งแต่ง่ายยากสลับคละกันไปยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ นักเรียนมักจะสับสนตรงนี้นะคะ 3 หารด้วย 8แอดมินลองสอนเมื่อเช้าแล้วเจอข้อผิดพลาดสำหรับนักเรียนก็คือนักเรียนมักจะเข้าใจว่าเลขมากต้องอยู่ข้างในเลขน้อยต้องอยู่ข้างนอกก็เลยจะให้ท่องอย่างนี้ว่ามาก่อนอยู่ข้างในมาทีหลังอยู่ข้างนอกดังนั้น3มาก่อน3ต้องอยู่ข้างใน8มาเกาะ8มาทีหลังขอโทษค่ะต้องอยู่ข้างนอก แล้วก็ท่องแม่8เริ่มที่8หาร3 8หาร3ไม่ได้ใส่0พอถึงขั้นตอนนี้ เราเริ่มทำจากตัวอย่างง่ายๆเมื่อกี้มานักเรียนก็จะพอรู้ว่าเราจะต้องเติมจุด แล้วค่อยเติม0นะคะเพราะถ้าเราเติม0ไปเลยไม่เติมจุดจาก3จะกลายเป็น30ค่ามันจะเปลี่ยนโจทย์คือ3เวลาแสดงวิธีทำก็ต้องเป็น3นะคะ หลังจากนั้นก็เอา8ไปหาร3กับ0ก็คือได้8 3มาใส่ไว้ข้างบนแต่ก่อนจะใส่3ย้ำนักเรียนว่าต้องใส่จุดก่อนนะคะ แล้วก็ลบกัน เหลือ6เหลือ6จบเลยได้ไหมลูกเนี่ยก็จะถามขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็จะบอกว่าเติม0อีกตัวหนึ่งค่ะ ข้อแอดมินให้เป็นสีฟ้าแล้วก็ดึงสีฟ้าลงมา เมื่อกี้หาร3กับ0ย้ายมาเป็นหาร6กับ0 8 7 56ใส่7ข้างบน56ข้างล่าง ลบกันเหลือ4เติม0อีกตัวหนึ่ง ดึงลงมา8อะไรได้40 8 5ใส่5ข้างบน40ข้างล่าง ลบกันเหลือ0ขีด2เส้นแสดงว่าจบแล้ว เมื่อจบแล้วก็ตอบได้เลยคำตอบคืออะไรลูกนะ นักเรียนจะตอบได้ว่ามาจากข้างบนตรงนี้นะคะเอามาใส่ตรงนี้ 0.375 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แอดมินก็จะให้นักเรียนฝึกทำนะคะแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆจนสังเกตเห็นว่านักเรียนทำได้นะคะในเวลาที่กำหนดก็จะให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดนะคะเป็น การบ้านหรือถ้ามีเวลาเหลือก็ให้ทำในชั่วโมงนะคะ เนี่ยค่ะจากไฟล์นี้มีทั้งหมดอยู่ 25 ข้อให้นักเรียนฝึกทำคุณครูสามารถนำไฟล์ไปแก้ไขปรับปรุงเพิ่มโจทย์เปลี่ยนโจทย์นะคะ หรือ ไปดัดแปลงในแบบที่คุณครูต้องการได้นะคะ แล้วแอดมินก็จะให้ทำการบ้านหน้า 84 85 ของหนังสือสสวทนะคะ คุณครูท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทเพจสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ